จังหวัดกาญจนบุรีประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีครั้งที่ 3/2567 วันที่ 7 สิงหาคม 2567 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ 3/2567 พร้อมด้วยคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุม ด้วยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ดำเนินโครงการการขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนประจำปี พุทธศักราช 2567 โดยให้จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในองค์กรและในระดับพื้นที่ พร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณากำหนดมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนภายในส่วนราชการของจังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงการแก้ไขปัญหาการจราจรจากรถบรรทุกขนาดใหญ่บนถนนสายทองผาภูมิสังขละบุรีต่อไป สำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นการประชุมเพื่อพิจารณาการขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนในส่วนราชการของจังหวัดกาญจนบุรี รวมทั้งร่างกำหนดมาตรการองค์กรเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี และร่างประกาศข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดกาญจนบุรีว่าด้วยการห้ามรถบรรทุกชนิดรถกึ่งพ่วง และรถชนิดรถพ่วงเดินรถในเขตจังหวัดกาญจนบุรีในถนนสายแสงชูโต 323 ตั้งแต่สามแยกทองผาภูมิถึงอำเภอสังขละบุรีด่านเจดีย์3องค์เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อีกทั้งกรมการขนส่งทางบกจะมีการติดตั้งระบบติดตามรถ GPS ในการควบคุมการเดินทางของรถบรรทุก การใช้ความเร็วชั่วโมงการขับขี่ และตำแหน่งพิกัดของรถ และจัดพื้นที่เพื่อใช้ในการถ่ายเทสินค้า และท่ารถสำหรับการขนส่งต่างๆ พร้อมจัดทำสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อประกาศให้บุคลากรในส่วนราชการทราบ แนวทางการดำเนินการตามมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนน ภายในส่วนราชการต่อไป